มาดูการจัดเก็บอุปกรณ์ประกอบอาหารและการรับประทานอาหารกันนะครับ อุปกรณ์ประกอบอาหาร เช่น มีด หม้อ กระทะ ตะหลิว ทัพพี ลังถึง กระชอน ครก ลูกครก เขียง หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วผึ่งให้แห้ง แล้วให้จัดเก็บเข้าตู้ หรือแขวนไว้ให้เป็นระเบียบ สำหรับมีดควรเสียบไว้ในที่เสียบ ป้องกันไม่ให้คมมีดกระทบกัน และปลอดภัยเมื่อหยิบใช้นะครับ อุปกรณ์รับประทานอาหารได้แก่ จานชาม ช้อน ส้อม และแก้วน้ำ หลังจากล้างสะอาดและผึ่งให้แห้งแล้ว ให้แยกประเภท แล้วจัดเก็บในตู้ หรือบนชั้นวางที่สามารถหยิบได้สะดวกนะครับ การจัดเก็บเครื่องปรุงรส ข้าวสารและอาหารแห้ง ควรจัดเก็บในภาชนะที่ปิดสนิท ป้องกันมด มอด แมลง และควรจัดเก็บในบริเวณที่ห่างจากความชื้นและความร้อนนะครับ